มาแล้วครับ รถดีเซลรางคันดำหนึ่งสองห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองหก กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดศูนย์นะครับ ต้นทางจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางไปยังเข้าสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ก็ได้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟประตูมักกะสันหนึ่งแล้วก็วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟรถไฟราชปรารภเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้ว <laughs> เสียงวูนี่ดังตั้งแต่ไกลนะเสียงหวีด